เหมี่ยว ปวันรัตน์เศร้าสูญเสีย ธรรม ธรรมรัตน์คุณพ่อ หลังเชื้อโควิดลงปอด วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ทางเพจดาราภาพยนตร์ได้ออกมาเผยข่าวเศร้า กับการจากไปของพิธีกรระดับตำนาน ธรรม ธรรมรัตน์ คุณพ่อของนักแสดงมากฝีมือ เหมี่ยว ปวันรัตน์ ซึ่งติดเชื้อโควิด แล้วเชื้อลงปอดเสียชีวิตในวัย แปดสิบเจ็ด ปี โดยวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ทางครอบครัวจะทำพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบสาม นาฬิกา โดยทำพิธีฌาปนกิจ ณ วัดพานุรังสี ในส่วนของครอบครัวคนอื่นๆ ไม่มีใครติดเชื้อ ในส่วนประวัติของธรรมรัตน์นาคสุริยะ เป็นคนบันเทิงที่เป็นทั้งนักร้อง พิธีกรรายการโทรทัศน์นักแสดง นักพากย์ มีผลงานที่น่าจดจำคือ เป็นพิธีกรรายการนาทีทอง และประตูดวง รายการที่มีผู้ชมสูงสุดทางสถานีโทรทัศน์สี กองทัพบกช่องเจ็ด จบการศึกษาจากโรงเรียนเพาะช่าง สาขาจิตรกรรม รุ่นเดียวกับสุเทพวงศ์กำแหง ศิลปินแห่งชาติพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และเรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รุ่นเดียวกับนายสมัครสุนทรเวช อดีตนายกรัฐมนตรี และกำธร สุวรรณปิยศิริ พร้อมกับรับราชการกระทรวงศึกษาธิการ และสมัครเป็นนักร้องกับชาลีอินทรวิจิตร เข้ารับราชการเป็นครูอยู่ ห้า ปี จึงลาออกมาเป็นโฆษกที่สถานีวิทยุ วปทหนึ่ง วิทยุทหารสื่อสารประจำถิ่น กรมการทหารสื่อสาร และสมัครสอบเข้าเป็นผู้ดำเนินรายการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด เมื่อพ.ศ. สองห้าศูนย์เจ็ด และไปเป็นผู้ช่วยพิธีกรรายการ ป๊อปท็อปทางช่องห้า ซึ่งมีพันเอกการุณ เก่งระดมยิงเป็นพิธีกร นอกจากนี้ยังมีผลงานอีกมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ